น้องมาบล็อกบล็อก อุ้ยสวยมาก น้องมาบล็อกบล็อก ขอนี้นะเอ้ยอันนี้ครับผมน้องนั่งเก้าอี้มาเป็นพระราชาเลยโอ้โหสวยมากไม่อยากเปิดเลยอะทุกคนมันสวยมากจริงๆ ขออนุญาตไม่เปิดได้ไหมอะ มันสวยมากนะคะยังไม่มีคือแบบว่าทักมานะคือเอาไปดูในรีวิวคนอื่นคือแบบว่าเขาทำมาสวยมากแล้วคืองานดีมากอะ น่ารักมาก สั่งมาได้เลย so cute มากเลยอะ มือน่ารักมากดูรองเท้าสิแล้วคือเราไม่มีฐานนะทุกคนต้องไปหาตามฐานเองเอาฐานวางไว้แล้วก็น้องฮิโรโนะวางหรือว่าจะใส่กรอบที่เหมือนเป็นโคมไฟก็ได้นะ คือแบบว่าสวยมากตอนนี้ในช็อปไม่น่าจะมีแล้วมั้งๆนะคะหรือว่าถ้ามีก็เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลย อุ้ยไปแล้วนะมาโชว์แค่นี้แล้วกันยังไม่เปิดเพราะว่าเรายังไม่มีกล่องให้น้องอ่ะกลัวน้องดำอ่ะ อุ้ยฮิโรโนะ so cute.